ครับผมสำหรับข้อสอบการ สอบปากเปล่านะครับ ข้อที่1นะครับ ให้ท่านอธิบายความหมาย การทดสอบการวัดผล และการประเมินผลพร้อมยกตัวอย่างประกอบนะครับ ครับ คำตอบคือการทดสอบนะครับ คือการกระตุ้นด้วยสิ่งเร้านะครับ เพื่อให้เกิด การแสดงพฤติกรรม เช่น การใช้นะครับแบบทดสอบเพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเรานะครับ หรือว่าของเด็กๆนะครับ ข้อสอบเป็นตัวกระตุ้นให้นักเรียนนะครับ หรือ เขียนตอบนะครับ ข้อสอบนะครับ จะมีเขียนตอบ หรือแสดงพฤติกรรมออกมานะครับ การวัดผลนะครับ คือการสร้างกฎหรือ เกณฑ์นะครับกำหนดตัวเลขนะครับ หรือสัญลักษณ์นะครับ เพื่อใช้แทนสิ่งที่วัดได้นะครับ เช่นอะไรนะครับ เช่นการกำหนดตัวเลขนะครับ ตัวเลข ที่3หมายถึงเกรด3นะครับ ตัวเลขที่4หมายถึงเกรด4นะครับ ครับ การประเมินผลนะครับ คือการตัดสินหรือ ตีค่านะครับ จากการวัดผลนะครับ เช่นตัวเลขที่4นะครับ ก็จะได้เกรด4นะครับ หมายถึงได้คะแนนดีนะครับ ถือว่าเกรดดีนั่นเองนะครับ